จากการติดตามข่าวสารปัจจุบันนี้เราจะพบเห็นว่า มีหลายคน ที่ถูกดำเนินคดีหรือถูกจับกุม หรือได้รับความเสียหายจากการที่เซ็นเอกสารต่างๆโดยที่ตัวเองนั้นไม่ได้อ่าน ไม่ได้เกี่ยวข้อง หรือบางครั้ง ถูกผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้างขอร้องให้เซ็น ล่าสุดที่เราพบเห็นก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ได้ไปเซ็นเอกสาร บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้าน และถูกนายจ้าง นำไปเปลี่ยนแปลงเป็นผู้ถือหุ้นบริษัท และสุดท้ายโดนสรรพากรเรียกเก็บภาษีถึง50กว่าล้าน หรือในกรณีที่ มีการเช่าบ้าน ผู้เช่าไม่ได้ดูเอกสารไม่ได้อ่านเอกสารแต่ได้ทำสัญญาเช่าลงไปต่อมาค้างค่าเช่า ปรากฏว่า ผู้ให้เช่าเข้ามาล็อกกุญแจ ยึดของในห้องหมด โดยตัวเองไม่ได้ดูว่าตอนที่เซ็นไปนั้น ไปให้ความยินยอมไปในสัญญาว่าหากผู้เช่าค้างชำระค่าเช่ายินยอมที่จะให้ผู้ให้เช่าเข้ายึดถือครอบครองห้องเช่าและยึดหน่วงทรัพย์สินในห้องเช่าไว้เป็นประกันความเสียหายทั้งหมดได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ จึงมาเตือน ผู้ที่ติดตามรายการนี้ว่า อย่าเซ็นถ้ายังไม่ได้อ่านข้อความ หลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันอย่างเช่นกู้ยืมเงิน ในสัญญากู้หลายครั้ง ที่ผู้ให้กู้ให้เราเซ็นชื่อเปล่าไว้ในเอกสาร โดยไม่ได้กรอกข้อความ หรือกรอกข้อความ 10,000 บาท เรายืมกัน 10,000 บาทแต่ในตัวสัญญากู้ เขียนเป็น 100,000 บาทซึ่งเราก็ไม่ได้อ่านแต่เราก็เซ็น อย่าเซ็นเพราะเกรงใจเขามาขอร้องให้เราเซ็น ช่วยเป็นผู้ถือหุ้นให้หน่อยช่วยเป็นผู้จัดทำบัญชีให้หน่อยนะครับช่วยไปจดทะเบียนพาณิชย์ให้หน่อยนะครับซึ่งเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทเขาเลยแต่ด้วยความเกรงใจญาติกันพี่น้องกันนายจ้าง อย่าเซ็นถ้ายังไม่รู้หรือไม่แน่ใจว่าเอกสารที่เขาให้เซ็นนั้นคือเรื่องอะไร อย่าเซ็นในขณะที่เราดีใจหรือเสียใจ เพราะเราจะไม่มีความระมัดระวังในเรื่องถ้อยคำ อย่าเซ็นในขณะที่ตกใจ รถชนกันนะครับขอให้เซ็นเอกสารเราก็ตกใจนะครับไปเซ็นเอกสารกลายเป็นเอกสารรับผิด เพราะฉะนั้นนะครับทุกครั้ง ที่จะเซ็นเอกสารใดๆ เราจะต้อง อ่านศึกษาเอกสารซะให้ชัดเจนก่อนและที่สำคัญสุดท้ายเลยนะครับคืออย่าเซ็นกระดาษเปล่า เพราะเราไม่รู้ว่าหลังจากเราเซ็นไปแล้วเขาจะไปกรอกข้อความอะไรแล้วเราจะได้รับความเสียหายอย่างมหันต์อย่างไร